ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2566 นะครับนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายนะครับว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับนะเอาละนะคอนเทนต์นี้เราก็จะเน้นในเรื่องของนะครับนะตัวตนนะการงานการเงินและความรักนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะชาวราศีกันย์นะก็เหมือนเดิมตัวเราเองเนี่ยก็คือตนุเนี่ยนะเขาเรียกว่าตนุ ตัวเราไปอยู่ไหนล่ะปรากฏว่าตัวเราเนี่ยไปอยู่ในเรือนของวินาศตั้งแต่วันที่1เลยนะไปจนถึงวันที่27เลยนะกว่าจะยกย้ายราศีเนี่ยนะครับว่า28ถึงจะย้ายราศีมาในราศีกันนั่นก็หมายความว่าในช่วงของเดือนนี้เรายังคงอยู่ในเรือนวินาศเยอะนะคำว่าวินาศเนี่ยแปลว่าโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะครับนะหรือเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไม่คาดคิดไม่คาดฝันเจอเรื่องให้ปวดหัวนะบางคนเนี่ยก็ล้มละลายไปทำนู่นทำนี่นะ บางคนลงทุนบางคนเสี่ยงโชคอันนี้จะยุ่งนิดนึงเพราะว่ามีดาวเสาร์เล็งอยู่ ซึ่งดาวเสาร์มาจากเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยปุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชคลงทุนนั่นแหละพอเล็งมามันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับนะไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ โอเค นะครับนะ ได้ไพ่นะครับ ทุรคาการีนะครับนะ นะก็ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้นะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ โลกส่วนตัวสูงนิดหนึ่งนะครับนะคือเราเองเนี่ยอาจจะมีบุคลิก นะครับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนเขาเนี่ยไม่อยากเข้าหาไม่อยากเข้าใกล้นะครับหรือเรามี safe zone ส่วนตัวอะไรของเราเนี่ยแหละนะครับนะก็จะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ยนะครับจะอยู่กับตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็คนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเข้าไปนะครับรบกวนเราอะไรประมาณนี้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนช่วงนี้เราโดดเดี่ยวหรืออะไรประมาณนี้นะก็ต้องแสดงให้คนอื่นดู นะครับว่าเราเองเนี่ยเอ้ยปกตินะเรายังคุยได้อะไรได้นะครับนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากนะซึ่งคนเขาเห็นปุ๊บเขาก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยเรามีโลกส่วนตัวหรือเปล่า เราอะไรยังไงหรือเปล่าเขาก็เลยแบบดูเชิงอยู่นะถ้าเราอยากจะสื่อสารหรืออะไรเราก็ต้องพูดเราก็ต้องบอกนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากอยู่อย่างนี้ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเพราะไม่มีใครมายุ่งกับเราอยู่แล้วนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับนะอยู่ในจุดที่เหมือนโลกส่วนตัวสูงอะประมาณนี้นะคนเขาก็จะไม่อยากจะเข้าใกล้นะครับบางครั้งเราแค่ มองไปปุ๊บเขากลับมองเห็นว่าเรามองเขาด้วยหางตาอย่างเงี้ยเอ้าเข้าใจผิดซะงั้นนะครับบางทีเราสื่อสารอย่างนี้เฮ้ยเขาเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่งอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการแสดงอารมณ์นะครับพฤติกรรมการแสดงออกพอสมควรเพราะนี่คือจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในวิถีชีวิตเราได้ช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูเรือนการเงินกันนิดนึง นะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับนะเราจะเรียกว่า กระดุมพระนะครับก็ต้องบอกว่ากระดุมพระเนี่ยโอเคในช่วงของวันที่1เนี่ยจนถึงวันที่27นี่ดีมากอ่ะดีเลิศดีแบบสุดยอดอ่ะเขาเรียกว่าดาวเจริญกระดุมพระไปลาพระเป็นคนที่โชคดีนะครับนะเรื่องของรายได้การเงินการทองมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองอันนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยก่อนที่ท่านจะย้ายราศีนะครับนะส่วนดาวพระพุธเนี่ยย้ายในวันที่นะครับ28นะครับเวลา ตี 5:21นะครับนะก็ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนที่ดีแล้วกันเนาะและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะถ้าพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยยังคงได้อยู่นะครับนะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลืออยู่อันนี้ถือว่าดีนะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะถึงดียังไงก็อย่าประมาทนะครับนะเงินทองได้มาเนี่ยมันมีปีก นะถ้าไม่รู้จักใช้นะครับไม่รู้จักประมาณมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่สีลามนะครับท่านถูกเนรทาสไปอยู่นะครับในป่าเนี่ยตั้งนานนะครับกว่าท่านจะได้กลับเมืองหลังจากที่ท่านได้กลับเนี่ยท่านก็ไม่ประมาทนะท่านก็ถือนะครับทั้งคันศรทั้งลูกธนูนะครับนะเตรียมพร้อมรบนะครับนั่นก็หมายความว่านะไม่ว่าเราจะมีเงินมีทองมีรายได้มากขนาดไหนก็สุดแท้แต่นะต้องรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเก็บรู้จักออมนะครับมีการจัดสรรเงินให้เป็นระบบนะครับนะเช่นนะครับได้เงินมา 100% อาจจะใช้จ่ายไม่เกิน 50% ที่เหลือ 50% ก็นะครับอาจจะเก็บบ้างออมบ้างลงทุนบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณแต่ว่าอยากได้อะไรก็ซื้อไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็เป็นไพ่ลักษณะให้วางแผนเรื่องการเงินนะครับและจะทำให้เราเองเนี่ยประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินอย่างดีเยี่ยมนะครับนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับต่อไปเรามาดูนะครับนะเรื่องของความรักกันนิดหนึ่งนะครับท่านจะย้ายดาวพระศุกร์นะครับท่านจะย้ายเนี่ยนะครับในวันที่28จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:59 น.นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันมั่งนะครับนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะเราจะเรียกว่าปัตตนิ นะครับแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่จินลานะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันหลายๆท่านก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับนะเกิดเหตุจากที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยตกภพนะครับมรณะนะเราจะเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของมรณะปัตตนิก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์ตกมรณะ นะครับนะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจนะครับบางทีมีเรื่องมีราวนู่นนี่นั่นอะไรกันเกิดขึ้นนะครับมากมายนะครับนะบางคนก็ เลิกลากันก็มีนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเพราะว่าเราจะเจอในลักษณะที่ เขาเรียกว่าด่วนได้นะเพราะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของสติเนาะพอตกมรณะบางทีด่วนได้เจอครั้งเดียวถูกอกถูกใจ นะครับนะแล้วก็พลาดท่าเสียทีอะไรกันก็ว่ากันไปนะเรื่องของความรักจะแนะนำว่าให้ดูดูกันไปก่อนดีกว่านะครับนะเป็นช่วงที่ยังไม่ควรที่จะตัดสินใจอะไรที่มันจะ ทำให้ตัวเองบางทีเสียหายได้นะครับนะแล้วก็คนเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีนัยยะซ่อนเร้นนะดีไม่จริงนะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวเรื่องของความรัก นะครับนะเขาบอกว่า คือมันเกิดจาก คือไพ่ใบนี้นะเขาเรียกเป็นไพ่สังคมอะ ไพ่คนหมู่มากอะนะเราจะสังเกตเนี่ยอย่างพระนางเนี่ยโมฮินีเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในจักรวาลนะ ก็ดูเด็มีแต่คนห้อมล้อมอยู่ข้างตัวท่าน นะครับมันเลยบางครั้งมันทำให้เราเผลอได้นะเพราะมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยน้ำอมฤตเนี่ยคือผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะครับนะบางครั้งก็ถูกล่อลวงล่อหลอกด้วยอามิสสินจ้างด้วยเงินด้วยทองด้วยอะไรหน้าที่การโอ้โหสารพัดสารเพนะให้ระมัดระวังแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ว่า นะครับต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้รู้ว่าเรามีเกณฑ์นะครับนะที่จะเสียหายในลักษณะต่างๆได้เหมือนกัน นะครับก็ต้องดูความหนักเบาให้ดีเพราะคนที่เข้ามาเนี่ยก็มีนัยยะซ่อนเร้นทั้งนั้นนะครับไม่ได้หวังดีกับเรา 100% หรอกนะครับนะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนเรามีสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการนั่นแหละนะครับก็ไพ่มาเตือนประมาณนี้นะครับนะเอาละต่อไปเรือนการงานนะเรือนการงานก็นะครับคือดาวพุธเหมือนกัน นะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะนะแน่นอนครับกัมมะก็ยังคงตกวินาศอยู่นะกัมมะวินาศก็หลงผิดคิดผิดดำเนินชีวิตผิดพลาด นะครับนะแล้วก็จะเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอย่างที่ผมบอกไปเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วเพราะดาวเสาร์มาจากเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะหรือความคึกคะนองอยากเสี่ยงอยากลองอะไรประมาณเนี้ย นะครับนะแล้วอยู่ตรงเนี้ยนะครับนานเลยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่27เลยกว่าจะย้ายนะครับนั่นหมายถึงว่าแนะนำว่าทำอะไรอย่าประมาทดีกว่านะครับในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในวิถีชีวิตเราเลยอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลเนี่ยนะก็ต้องสงสัยไว้ก่อนแอะไว้ก่อนนะอย่าปล่อยปละละเลยอะไรที่เกี่ยวเรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของเอกสารเรื่องของอะไรเนี้ยให้ระมัดระวังรอบคอบให้ดีนะครับนะถ้าจะย้ายงานหรือจะทำงานหรือไปที่ใหม่เนี่ยอ่านข้อสัญญาให้ดี นะไม่ใช่ว่าทำงานไปได้แค่ไม่กี่เดือนแล้วก็นะครับไม่ผ่านโปรเงี้ย นะโอ้โหภาระก็เต็มเลย อะไรประมาณนี้นะมันมีเกณฑ์นะที่จะถูกนะครับล่อหลอกล่อลวงด้วยนะครับนะไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะถือว่าดาวพระพุธนะครับเดือนนี้ไม่ให้ผลดีกับชาวราศีกันนะก็ระมัดระวังหน่อยเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงนะถ้าเรายังทำงานอยู่เขาไม่ได้เราออกก็อยู่ที่เดิมไปก่อนนะอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นนะเพราะว่า หลายๆอย่างมันส่งผลให้จะยุ่งยุ่งวุ่นได้นะครับนะนั่นไงนะครับได้ไพ่ ศิวะนาฏราชนะครับนะก็ต้องบอกว่าไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ที่นะครับ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือนิสัยนะครับจากเดิมไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะครับนะปกติท่านจะนั่งแต่สมาธิเนาะ คงมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเราทำให้เราต้อง active ต้องทำให้เราต้องนะเข้าไปมีนู่นมีนี่นั่นก็หมายความว่าของคุณเองจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับถูก ภาวะจำยอมหรือถูกบีบคั้นจากคนอื่นใจเองก็ไม่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างนะแต่เหมือนแบบถูกพวกมากลากไปหรือถูกสถานการณ์พาไปหรือถูกคนทำให้เราเองเนี่ยไปอยู่ในจุดอับให้ระมัดระวังให้ดีๆนะครับเพราะว่ากรรมะเราไปวินาศแล้วได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยนะครับถูกคนอื่นเนี่ยนะครับเขาใช้ให้ไปทำนู่นทำนี่ นะเขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะถ้าเราดูแล้วเฮ้ยมันผิดกฎหมายหรืออะไรยังไงเราต้องอยู่ให้ห่างๆเลยนะค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะเพราะมันไม่ได้เกิดจากตัวเรามันไม่ได้เกิดจากนิสัยเรามันเกิดจากคนอื่นเนี่ยเขาทำให้เราเป็น นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับนะปกติเนี่ยพระศิวะอย่างที่ผมบอกไปนั่งสมาธิอย่างเดียวนะพอออกมาลักษณะประมาณนี้นั่นแหละถูกคนอื่น เขาทำให้เราอยู่ในสถานการณ์ลำบากยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในลักษณะต่างๆนะก็ให้ระมัดระวังตัวไว้นะครับนะไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับยังไงก็นะหวังจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ